ໄໝ້ເບິດລະດິ
มึงบอกให้กูเบิ่งมึงไม่ได้บอกให้กูปีนนะ
เอ้ากูบอกมึงเบิ่งมึงก็ปีนนำตัว
เอ้ามึงบอกให้กูเบิ่งกูก็เบิ่งกูมึงไม่ได้บอกให้กูปีนถ้ามึงบอกกูปีนกูบอก
มึงเบิ่งนะมึงก็ปีน
มึงบอกกู
อืมเป็นตาแซ่บขนาดเนาะคำพุดเนาะอืมตัวหนึงนี่เขาปิ้งกิน อีกตัวหนึงเอาไว้กินแลงเนาะนี่ป้าเอาไว้กินสองคาบตัวนี้เขาปิ้งตัวหนึงเนาะเอาตัวนี้ไว้ก่อนเอาตัวนี้ไว้ปิ้งเออนี่อืมหอมหอมเอาคำพุดมึงเบิ่งกูนี่เด้อกูจะไปเก็บผักหอมมาใส่ตำแจ่วปลาทูหอมมาลาดกินเลยนี่โอ้เป็นตาแซ่บมึงเบิ่งกูนี่เด้อเดี๋ยวกูมาโอ้ใส่แบบทุบๆปั้วใส่กระกระเทียมใส่ลาด ขบุดสุกแล้วปลานะ
บ่ฮู้ดิ
เอ้าบ่ฮู้จังไหนกูบอกให้มึงเบิ่งและบ่มานี่ดูมึงคือบ่ปีนมันเลยบ่ไม่เบิดละดิ
มึงก็พูด
ฮะกูบอกให้มึงเบิ่งมึงคือบ่ปีนมันแน่บ่จนไหม้เบิดละดินี่สิกินยังไงนี่
อ้าวมึงบอกให้กูเบิ่งกูก็เบิ่งมึงไม่ได้บอกให้กูปีนนะ
เอาเบิ่งมึงก็ปีนนำตัว
บ่มึงบอกให้กูเบิ่งดิมึงไม่ได้บอกให้กูปีนนะ
เบิ่งแล้วก็ต้องปีนมึงเบิ่งบ่ไม่เบิดนี่กินได้จังได๋เว้ยบ่จังได๋
มึงบอกให้กูเบิ่งมึงไม่ได้บอกให้กูปีนนะ
เอ้ากูบอกมึงเบิ่งมึงก็ปีนนำตัว
เอ้ามึงบอกให้กูเบิ่งกูก็เบิ่งกูมึงไม่ได้บอกให้กูปีนถ้ามึงบอกกูปีน
กูบอกให้มึงเบิ่งนะมึงก็ปีน
มึงบอกกู
ว้าย
มึงบอกกูปีนตัวไหนอ้าวมึงบอกให้กูเบิ่งถ้ามึงบอกกูปีนนะกูก็ปีนให้กูก็ปีนให้ตัว
แล้วมันจะกินยังไงไม่บ่เลยเนี่ยกูบอกมึงเบิ่งมึงก็เบิ่งสิ
ไอ้ชิวะมึงก็เบิ่งนะเนี่ย
เหลือจะได้นี่
บอกยังจะมาบอกละเอียดตัวบักอันนี้บอกละเอียดมาได้แช่วางละเอียดหมดวะว้าวกูก็บอกละเอียดละเอียดนะ
ว้าวเบิ่งไปสิกูก็สิบอกมึงนั่งลงมึงจะขี้ๆวะ
ว้าว
ว้าว
ว้าวบอกละเอียดนะมึงนะไปไปจะไปใส่นะ
ว้าว
บอกให้เบิ่งก็เบิ่งมาดิว้าวบอกยังก็บอกละเอียด
นี่ปลาจะไหม้หมดแล้วนี่
ผู้ใดมักเจ็บแข้วมักเจ็บเหือกเลือดออกตามมองแข้วแข้วดำแข้วเหลือง อย่าลืมมายาดีแข้วเด็กดีของพุทธคำตาไปใช้เด้อยาดีแข้วเด็กดีตัวนี้ประกอบมีวิตามินซีผงขัดแข้วโปรไบโอติกน้ำยาบ้วนปาก สารสกัดจากผลไม้ธรรมชาติรสชาติหอม หวาน เย็นสดชื่น เป็นสูตรอ่อนโยน เด็กน้อยสองปีขึ้นไปใช้ได้